มาครับวันนี้ก็อยู่ที่โกดัง3ของเราครับผมครับ ปีนี้มีงานที่หลากหลายมากครับจากแต่ก่อนเนี่ยผมทำแต่โครงรถแห่ครับผมครับ ทีนี้มาปีนี้ผมพยายามสร้างงานให้เยอะมากขึ้นครับ เช่นละรถตู้ลำโพงมีเข้ามาแล้วครับรถตู้คอนเทนเนอร์หรือรถอะไรๆอย่างครับเข้ามาครับไม่ว่าเป็นทางด้านรถนอนก็เข้ามาครับผมครับเป็นการขยายโครงการแล้วก็ขยายความรู้ตัวเองเพิ่มไปอีกครับผมครับเพื่อเพิ่มงานให้ทีมงานข้างในนี้นะครับผมครับทีนี้รถแห่ก็มาเหมือนเดิมครับผมทีนี้เพิ่มมาไหมครับเต็มเลยครับจนมีที่จอดทีนี้ครับผมครับไปจะพาไปชมว่า มีอะไรบ้างครับผมครับอันนี้ก็รถแห่ของแท้ครับทำท้ายใหม่ครับเพราะว่าท้ายไปเจิมมาครับผมครับขึ้นปั๊มไปเจิมมานั่นเองครับแล้วก็ทำการทำท้ายแล้วก็ตัดท้ายใหม่แล้วก็โปรสีใหม่สำหรับคันนี้ครับผมครับทีนี้ขยับมานี่คันนี้ศิลปินภูไทยครับผมครับผมบอกแล้วว่า จากเอกซาวด์ทำโครงสร้างรถแห่ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็จะเป็นรถนอนรถบ้านครับคันนี้ออกแบบว่ามีอะไรบ้างครับหนึ่งละมีห้องพระครึ่งห้องห้องพระอีกครึ่งห้องนะครับห้องพระอยู่ฝั่งนี้นะครับผมห้องพระฝั่งนี้ครึ่งห้องครับสำหรับสักการะบูชาครับผมครับขยับฝั่งนี้ห้องรับแขกห้องรับแขกครับขยับอีกเป็นห้องรับแขกมีโซฟาวางข้างในครับรับแขกขยับอีกฝั่งนี้ห้องนอนครับห้องนอนอีกครับผมห้องนอนหนึ่งส่วนอีกขยับมาฝั่งหน้าห้องน้ำครบจบในคันเดียวครับผมครับก็ต้องเข้าใจว่าศิลปินเนี่ยหรือหมอลำเนี่ยเขาเดินทางตลอดนะครับผมเดินทางตลอดทีนี้ไปอยู่แต่ละที่เนี่ยผมบอกเลยว่าห้องน้ำเป็นอะไรที่ยากมากจากประสบการณ์ที่ผมไปนะครับผมเอาง่ายๆห้องน้ำวัด10ห้อง เฉพาะหมอลำก็300กว่าคิดดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับห้องน้ำครับไม่ว่าไปรวมทั้งท่านผู้ชมหน้าเวทีอีกเป็นหมื่นๆคนครับไม่ว่าจะเป็นการไปงานแบบงานที่โล่งแจ้งบางทีน่ะไม่มีห้องน้ำนะครับคิดดูว่าจะยากขนาดไหนครับผมครับคันนี้คุณพ่อก็อยากมีรถเป็นส่วนตัวห้องน้ำห้องรับแขกห้องทำสัญญาครับเพราะว่าในการไปงานเนี่ยจะมีเจ้าภาพมาทำสัญญาที่หลังเวทีตลอดนะครับผมครับสำหรับคันนี้ เราจะตามชมคันนี้เป็นยังไงครับผมครับรถจอ LED ก็เหลือแค่ติดตั้งจอไปครับตอนนี้จอข้างบนแล้วก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับเหลือแค่จอตรงนี้นะครับกำลังจะใส่ครับผมครับคันนี้ก็เป็นโครงจอเก่านะครับผมครับทีนี้คุณพ่ออยากได้ความสูงขึ้นอีกผมก็ติดโฟล์คลิฟต์สองฝั่งครับซ้ายขวานะครับผมเพื่อจะให้ ยกขึ้นไปอีกสำหรับเวทีจะได้สง่างามครับผมครับแล้วก็ตามอีกอะไรครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ปึ๊บห้องนี้ผมก็ทำเป็นพิเศษครับสำหรับระบบเสียงโดยเฉพาะนะครับผมครับลูกน้องว่าบันไดอยู่ตรงนี้ผมดูก่อนอยู่ตรงไหน นี่ ดูดบอล่ะ นี่ครับบันไดขึ้นห้อง power อันนี้จะเป็นห้องพวก stage box ห้องไมลอยจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมครับทำไมบันไดผมเป็นอย่างนี้ ข้างล่างตัวนี้ครับสายไฮดรอลิกทั้งหมดครับถ้าแก้เนี่ยงานเข้าเลยครับผมครับทีนี้ผมจะจับระบบเข้ามาตรงนี้บทว่าเป็นพวก stage box ไมลอยตู้โหลดจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับผมครับสำหรับที่เราวางแผนไว้กันน้ำเข้าทุกอย่างสำหรับคันนี้จะประมาณนี้ฝั่งนี้ครับรถก็เป็นรถแห่วาเลนไทน์ครับวาเลนไทน์เนี่ย ก็ถือว่าทางเราไปหลายปีแล้วนะครับผมครับทีเนี้ยเขามาทำอะไรครับมาดูกัน มาทำตู้หมุนครับผมครับ การทำตู้หมุนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยครับเห็นไหมครับจะต้องมีการตัดท้ายต่อเพิ่มความแข็งแรงหลายอย่างสำหรับรถหนึ่งคันนะครับผมครับ ตู้หมุนก็มีหลายแบบครับผมตามราคาลูกค้าอย่างเนี้ยลูกค้าเลือกแบบเนี้ยเราก็จัดไปแบบเนี้ยเรียกเอลไมโครก็ราคาสูงขึ้นประมาณนี้ครับแต่ละราคาก็จะไม่เหมือนกันสำหรับตู้หมุนครับไว้ไทยก็จะประมาณนี้ ฝั่งเนี้ยก็เป็นรถแห่น้องนาฏศิลป์ครับน้องนาฏศิลป์มันทำอะไรปีนี้ครับรถคันนี้มันทำไปยุคแรกๆนะครับผมครับมีตู้หมุนแล้ว แต่ยังไม่มีเวทีเปิดขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับน้องนาฏศิลป์ ก็จะมาทำเวทีครับเนี่ยครับเพราะว่าต้องการให้จอดเล่นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยครับสำหรับคันนี้ครับผมครับ ก็แบบเดิมไม่ใช่เรื่องง่าย คือทุกคนอาจคิดว่า ตัดตัดตัดแล้วก็ยกขึ้นเลย มันไม่ใช่ครับผมมันมีงานอะไรมากกว่านั้นครับดูครับ การถักโครงเราครับต้องถักโครงใหม่ทั้งหมดนะครับผมครับแล้วก็เหล็กที่ผมถักเนี่ยก็เป็นเหล็กหน้า6ทั้งหมดเห็นไหมครับเหล็กหน้า6ทั้งหมดครับเรียงกันทั้งหมดเพราะว่าผมต้องการให้มันแข็งแรงนั่นเองครับผมครับน้องนาศิลป์ก็น่าเสร็จแล้วก็เหลือแค่มาเก็บงานสีโป๊สี เก็บทุกอย่างไม่เข้าล่างครับที่ไปชนอะไรมา แล้วก็ทำการเก็บให้บดครับผมครับ แล้วก็จะทำการโป๊สีใหม่แล้วก็ทำสีใหม่ให้ลูกค้านั่นเองครับผมครับไปฝั่งนู้นกันว่าไปถึงไหนแล้วครับผมครับ รถเล็กก็ใกล้เสร็จแล้วหมวกใกล้เสร็จแล้วครับ ยกหมวกขึ้นก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ท้ายรถเล็กก็เสร็จแล้วนะครับ รถคันเล็กเนี่ยผมบอกเลยครับต้นทุนเนี่ยเท่ากับรถใหญ่ครับผมครับเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่ว่าเหล็กที่เราใช้ หรือช่องระบายความร้อนครับก็เป็นบานเกล็ดทั้งหมดของที่ใช้เนี่ยเท่ากับรถใหญ่เลย แล้วก็ประตูเนี่ยประตูเนี่ยเท่ากับรถใหญ่เลยนะครับผมครับโอ้โหถือว่าเป็นงานหินมากสำหรับรถเล็กนะครับผมครับ ท้ายหมุน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับท้ายหมุนครับผมสวยๆครับผมครับ ขยับมาฝั่งนี้โอ้โหทำใหม่ถือว่าเยอะมากครับระบบเสียงจาก11นิ้วก็เปลี่ยน24นิ้วทั้งหมดครับผมครับท้ายเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับผมครับสำหรับคันนี้ครับผมครับ ตอนนี้ขั้นตอนของเขาก็คือ ทำฝั่งนี้ใหม่ ตอนแรกลูกค้าว่าเอาแต่ท้ายหมุนเอาวิธีเดิมเอาไปมาครับ เปลี่ยนใจครับผมครับทำใหม่ เอาง่ายคันนี้ทำใหม่ทั้งคันครับผมครับ เหลือแค่โครงไว้ไม่กี่ส่วนเท่านั้นตรงนั้นเราทำใหม่ให้หมดไม่ว่าเป็นทางด้านเวทีลิ้นชักข้างล่างก็ใส่เวทีมาครับผมครับ ข้างบนก็เวทีเปิดปีกครับผมครับโอ้โหคันนี้ถือว่างานหินมาก อันนี้อะไรเนี่ยทำอะไรครับ
อันนี้เปลนอนครับ
เปลนอนโอ้โหมีเปลนอนไปด้วยครับผมครับทำใหม่อย่างนี้หนุนข้างหน้าก็มีการเปลี่ยนตะแกรงเป็นตะแกรงหกเหลี่ยมทั้งหมดแต่งหมวกหน้าใหม่บดนะครับผมเพราะว่าคันนี้จะทำการโปรสีใหม่ทั้งหมดนั่นเองครับผมครับก็ให้ลูกค้าได้งานที่สวยครับเลยทำกันขนาดนี้ โอ้ งานหินครับงานหินสำหรับจงเจริญครับ แต่เราก็ทำให้เสร็จคันนี้รถแห่บอลลูนครับบอลลูนที่ทำอะไรครับ เพิ่มล้อมา 10 ล้อครับ ทีนี้ รถสั้นได้ต่อรถอีกครับผมครับ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบทำปุ๊บขยับปั๊บไม่ใช่ โอ้โห มันมีทั้งน้ำหนักอะไรหลายอย่าง คันนี้จะมีการต่อคัสซีด้วยนะครับผมครับ เพราะว่ามันยืดช่วงรถออกไปครับทำให้รถทำงานยากนั่นเองครับผมครับ มาคันนี้อะไรอีกเนี่ยของระเบียบวาทศิลป์ครับ ผมบอกแล้วครับว่าอู่เอกซาวด์ทำทุกอย่างครับผมคันนี้ก็มีมาซ่อมตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ทำการเพิ่มเติมครับชั้นวางชุดวางอะไรของเขาตรงนี้ครับเวลาเดินทางครับผมง่ายๆเป็นการซ่อมลิฟต์เห็นไหมครับแล้วก็เอาเหมือนกันครับผมครับถือว่าทำทุกอย่างลงนู้นก็มีรถศิลปินภูไทย2คันก็กำลังทำสีอยู่รถคันนั้นก็รอทำสีรถระเบียบก็รอเข้าไปลงโกดังหนึ่งเพื่อทำการเก็บระบบนั่นเองครับเพราะว่าคันนั้นก็จะเสร็จแล้วก็จะออกมาพวกนี้ครับโอ้ลืมคันนี้ระเบียบวาทศิลป์เหมือนกันครับผมครับคันนี้ก็ถือว่าทำหลายอย่างเช่นละ ตัดความสูงอันนี้ลงอีกครับจากตอนแรกสูงนะครับผมก็ตัดลงอีกตามที่พ่อบอกมาครับผมครับแล้วก็งานต่อไปคืออะไรครับต่อท้ายเห็นไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเครื่องปั่นเนี่ยจะขึ้นคันนี้2ตัวนะครับผมครับระเบียบวาทศิลป์มีเครื่องปั่น2ตัวนะครับผมครับตัวหนึ่งปั่นเครื่องเสียงอีกตัวหนึ่งปั่นไฟครับผมครับจะเป็น2ตัวแต่ปั่นไฟเนี่ยโอ้โหหนักมากสำหรับระเบียบวาทศิลป์เพราะว่า ไฟที่ใช้หลังเวทีเนี่ยประมาณ120เก็บ130แอมป์คือเอาง่ายเครื่องปั่น150เนี่ยเอาไม่อยู่นั่นเองครับผมเอาไม่อยู่ก็คือไฟที่ใช้หลังเวทีเนี่ยเท่ากันเลยกับโลเครื่องปั่นเลยครับโอ้โหผมเห็นผมยังตกใจผมว่าแล้วทำไมเครื่องปั่นถึงชอบน้ำมันบดครับเนี่ยจุดนี้แหละปีนี้ผมก็วางแผนกับพ่อหลายอย่างการแบ่งเฟสไฟให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมเพื่อลดอัตราการกินน้ำมันลงมาครับแล้วก็เฉลี่ยเฟสให้ได้ดีที่สุดครับผมครับแต่เฟส100แอมป์ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับเครื่องปั่น1เครื่องครับโหลดตั้งแต่6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้าคิดดูว่ามันจะกินขนาดไหนน้ำมันครับผมครับต่อมาครับนี่อะไรครับลิฟต์ครับลิฟต์เห็นลิฟต์ไหมครับ เห็นลิฟต์ด้วยลิฟต์ก็จะต่อความสูงลิฟต์ขึ้นอีกเพราะว่าเวทีสูงขึ้นอีกลิฟต์ก็ต้องต่อขึ้นอีกเห็นไหมครับเอกซาวด์เนี่ยรับจบทุกอย่างจริงๆครับผมครับโอ้โหมันและท้าทายสำหรับงานปีนี้ครับผมครับมีงานมากมายให้ทีมงานเราทำแล้วก็มีอะไรสักอย่างครับที่ตื่นเต้นมาให้ทีมงานเราทำครับก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยไปเรื่อยครับจากอู่ต่อรถแห่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ต่อรถบ้านต่อรถห้องน้ำโอ้โหต่อรถตู้ลำโพงนี่แหละครับผมครับคือเอาทุกอย่างซ่อมไฮดรอลิกครับผมครับนี่ครับประมาณนี้สำหรับโรงงานของเราครับผมครับที่ทำก็เพราะลูกน้องเยอะเราก็ต้องหางานมากมายให้น้องทำไปเรื่อยไปเรื่อยนั่นเองครับโอเคประมาณนี้สำหรับโกดัง3ครับอันนี้ยังพาทัวร์หมดครับเหลือฝั่งนู้นอีกเยอะพอสมควรครับผมโอเคครับ